อ่าดีจ้า วันนี้อยู่กับแมนนะ แล้วก็ตอนนี้อยู่กับ Doggy Photo นะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนทำ Greenscreen นะครับผม ซึ่งสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เยอะมาก Greenscreen นี่สำหรับคนตัดต่อวิดีโอถือว่ามีประโยชน์นะ ใครทำเป็นถือว่าได้เปรียบนะครับผม มาเดี๋ยวมาบอกก่อนว่า Greenscreen มันคืออะไรนะ จะได้รู้กันแบบคร่าวๆ เดี๋ยวพูดแบบภาษาชาวบ้านเลย Greenscreen มันจะมีเป็น Greenscreen กับ blue blue screen นะ ที่ใช้กันบ่อยๆ มันหลักๆมันก็ตามชื่อเลยนะ Greenscreen ก็คือจอที่มันเป็นสีเขียว blue screen ก็จอที่มันเป็นสีฟ้านะ ก็คือเป็นถ้าให้แมนอธิบายก็คือมันจะเป็นเหมือนกับอะไรสักอย่างที่ไปวางบนพื้นหลังสีเขียวอ่ะเออเพื่อที่เวลาลงโปรแกรมตัดต่อเขาจะตัดสีเขียวออก มันจะเหลือแต่ไอ้วัตถุที่เอาไปวางนะครับผม แล้วมันมีไว้ทำอะไร มันมีไว้ทำเป็นพวก insert หรือไม่ก็ทำเป็นการที่เราจะตัด background ข้างหลังออกเป็น background ที่เราไม่ต้องการ แล้วก็เอา background อื่นมาใส่นะครับผมนะก็คือ green screen เขาเอาไว้ใช้ทำแบบนั้น อย่างพวกซูเปอร์แมนที่มันบินอยู่บนฟ้าอย่างเงี้ยเออก็เป็นเอาคนไปทำท่าบินข้างหลังเป็น blue screen นะที่เห็นเขาทำนะเป็น blue screen นะครับผมแล้วก็ตัดฉากหลังออกแล้วเอาคนที่ได้ไปใส่ในฉากที่ต้องการเลยส่วนมากจะเป็นการตัดฉากหลังเพื่อเอาฉากหลังอื่นมาใส่นะครับ พวก green screen blue screen จะใช้แบบนี้นะครับผม แล้วก็มันทำยังไงนะ อ่ะ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีทำ ซึ่งอันนี้มันจะเป็น basic นะ คนที่เขาทำเก่งกว่านี้มันก็จะมีขั้นตอนยุ่งยากแล้วก็มากมายได้ผลงานที่ดีกว่านี้นะครับ แต่ว่านี่จะมาง่ายๆแล้วกัน แอปที่เราใช้กันอยู่ในเพจนะ แมนก็ใช้แต่แมนใช้แบบ pro นะครับ แบบนี้คือคนที่เป็นแบบฟรีก็ทำได้นะ นะ นี่ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนปึ๊บ อ่า นี่ green screen นะครับผม เห็นป่ะข้างหลังมันเป็นสีเขียวนะครับผม พอเราตัดสีเขียวออกมันจะเหลือแค่ Facebook FanPage นะครับ เสร็จแล้วเอาไปใช้ทำอะไร เราสามารถเอาไปใช้ สมมติแมนมีพื้นหลังเป็นรูปอะไรสักอย่าง เดี๋ยวลบรูปไปก่อนนะ เราใส่ background เป็น เป็นอะไรดี เป็นอันนี้ก็ได้ อ่ะ จากคลิปที่แล้วของแมนนะครับ ใส่อันนี้เสร็จปุ๊บเราเพิ่ม layer ครับผม เพิ่ม layer จากนั้น เราใส่นี่เข้าไป อ่า green screen เรามาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม พอ green screen เรามาเนี่ย มันยังมีฉากหลังที่เป็นสีเขียวอยู่ เปิด chroma key แล้วก็ตัดสีเขียวออก เห็นปะ มันจะเหลือแต่อันที่เราทำมาเนี่ย เหลือแต่ไอ้วัตถุที่อยู่บนบนพื้นหลังอ่ะ เนี่ยฉากหลังมันจะหายไปนะ เนี่ยเราก็จะได้มาวางฉาก ประมาณนี้ แม้อาจจะอธิบายไม่ค่อยถูกนะ เดี๋ยวดูดูดูคลิปไปก็พอน่าจะพอเข้าใจอยู่ หลายคนน่าจะพอรู้จักแล้วล่ะ green screen แต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้าใจว่า เอ้ย สรุปมันคือเอามันเอาไว้ทำอะไรนะครับ แล้วมันทำยังไงนะครับ วิธีทำก็ไม่ได้ยากนะ เอาจริงๆอ่ะ แค่หาอะไรที่เราต้องการมาแปะบนพื้นที่เป็นสีเขียวอ่ะ หรือสีฟ้านะ ที่มันตัดพื้นหลังออกง่ายๆนะครับ แล้วเราก็จะเอาไปแปะ หรือว่าจะเอาไปทำเป็น layer ตรงไหนอะไรก็แล้วแต่เราเลย แต่วันนี้เดี๋ยวแม่จะมาถอเอาใหม่ แต่วันนี้เดี๋ยวแม่จะมาสอนทำเป็นป้ายชื่อ เขาเรียกป้ายชื่อปะวะ เออ ป้ายชื่อแล้วกัน ป้ายชื่อเพจอะไรอย่างเงี้ยที่เอาไว้ให้มันเป็น pop-up เด้งระหว่างที่เรากำลังพูดหรือสนทนา หรือว่าให้มันเด้งระหว่างคลิปของเรานะครับ ก็ลองเอาไป create ใช้ได้นะ แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนเลยนะครับ ไอ้ตรงนี้มันสามารถ create ได้ตามจินตนาการของแต่ละผู้คนเลยนะครับ เนี่ย อ่ามาสิ่งแรกที่เราจะต้องเตรียมกันนะครับ ผมก็คือพื้นหลังนะครับผม พื้นหลังหรือเป็น background นะครับผม ให้เรา add background เป็นสีเขียวนะครับ วิธี add ก็เข้า media แล้วก็กดที่พื้นหลังนะครับ แล้วก็เลือก add มาที่เป็นสีไหนก็ได้ แล้วจากนั้นพอเรา add มาแล้ว สมมติแมน add มาแล้วนะ ให้เรากดไปที่ layer ที่เป็น background นะครับ แล้วเราเลือกเปลี่ยนสีเป็นสีเขียว สีเขียวที่เขาใช้ส่วนมากจะเป็นเขียวแบบนี้นะครับ มาพอเราได้พื้นหลังมาแล้วเนี่ย ทีนี้เราก็ต้องหาวัตถุที่เราจะเอามาวางนะครับ ซึ่งตรงนี้แมนต้องการที่จะเป็นคล้ายๆป้ายชื่อ Facebook ใช่ป่ะ แมนก็ไปหาโลโก้เฟซมา พอเราได้โลโก้มา ไอ้โลโก้แบบนี้มีหาในเน็ตได้นะ หรือว่าเราจะไปหาที่มันมีพื้นหลังเป็นสีสีสีเขียวก็เฮียที่มันเป็นพื้นหลังสีขาวนะครับผม หรือว่าเป็นพื้นหลังสีอะไรก็ได้ที่มันเป็นสีเดียวอ่ะ เออ เราก็เอาไปตัดพื้นหลังทิ้งก่อน เดี๋ยวแอป เดี๋ยวแอปเนี่ยจะขึ้นให้นะครับ เป็นแอปนี้ นี่ อันนี้ตัดพื้นหลังทิ้งได้นะครับผม เสร็จแล้ว เนี่ยหลักๆ หลักๆมันก็คือประมาณนี้แหละ เนี่ยแค่นี้ ถ้าเราจะเอาแค่ขึ้น Facebook แล้วก็ไปใส่ตัวหนังสือในแอปพลิเคชันเลยก็ได้เนี่ย ขึ้น Facebook เสร็จเราก็ใส่เทคเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวแมนลองพิมพ์เป็นแมน อ่ะ อ้าว กลับหัวเฉย อ่ะ เนี่ย แล้วเราใส่เทคแบบนี้เลยก็ได้นะครับผม ในระหว่างคลิป แต่ของแมนเนี่ย แมนอยากทำให้มันเป็น เขาเรียกว่า เหมือนให้มันเอาไว้ใช้ได้สะดวกเลยก็คือ เอาไปไม่ต้องไปนั่งใส่ตัวหนังสือทุกทุกคลิปทุกเวอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำเป็น green screen เป็นคลิปไปเลยนะครับผมเวลาใช้เราก็ add เข้าไปตัดพื้นหลังออกแค่นั้นใช้ง่ายนะครับ วิธีทำก็คือเนี่ยหา Facebook ตรงนี้หรือเป็นโลโก้ ตัวที่เราจะใช้นะครับผมก็คือเราต้องการอะไรเราก็ไปหามาที่ไม่มีพื้นหลังนะตัดพื้นหลังออกให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นแถบป้ายชื่อหรือว่าแถบที่เป็นพื้นหลังของตัวอักษรนะครับ ตรงนี้ก็ใช้ add วาดเอาก็ได้นะ เนี่ยกดไปที่ layer นะครับแล้วก็กดที่วาดแล้วเราก็ เลือกเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เลือกสีก่อน แล้วก็ ดึงให้มันเป็นสี่เหลี่ยมตามต้องการนะครับ ตรงนี้ก็ customize เอาเอง ได้แถบมาแล้วนะครับผมสิ่งสุดท้ายที่เราต้องใช้ก็คือชื่อชื่อเพจนะครับ หรือว่าชื่อ Facebook ของเรานะครับ ก็ทำการ add text ใส่จัดตำแหน่งให้ดีนะครับผมแล้วก็วางให้มันเรียบร้อย จากนั้นพอเราได้ทุกอย่างครบแล้ว มันจะมี สี่ ส่วนนะครับ เป็นพื้นหลังหรือว่าเป็น background background โลโก้แล้วก็เป็น เป็นป้ายป้ายชื่อแล้วกันเนี่ยไอ้สีขาวๆเนี่ยแมนเรียกว่าป้ายชื่อนะ จะได้เข้าใจง่าย ป้ายชื่อแล้วก็ชื่อนะครับผมประมาณนี้ สี่ อย่างง่ายๆ นะ พอเราได้ สี่ อย่างปุ๊บคราวนี้เราก็มาจัด จัดแจงกันเองเลยว่าจะให้มันเด้งขึ้นมาแบบไหนนะครับ การเคลื่อนไหวเข้าเราก็เลือกเอาเองแมนเอาเป็นแบบ pop-up นะครับผมแล้วก็เวลากำหนดเอาเองเลย แล้วก็ ตัวอักษรนะจะให้มันมาช่วงเวลาไหนเคลื่อนที่ยังไงเราคิดเอาเองเลยนะครับ สามารถจัดแจงเอาเองได้ตรงนี้แล้วแต่คนจะจินตนาการแล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์แต่ละคนเลย พอเสร็จแล้วเราก็กด save แล้วก็เอาไปใช้ได้นะครับ ตามที่แมนทำให้ดูเมื่อกี้ อ่ะ อ่าคลิปนี้มันก็จะประมาณนี้นะครับ ผมอาจจะพูดงงอาจจะอธิบายไม่เก่ง อาจจะรีบพูดไปนิดนึง อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ แต่ว่า หลักๆก็จะมีประมาณนี้ แล้วมันเอาไปใช้ทำอะไรได้อีกเหรอ ก็อย่างคลิปก่อนหน้านี้ของแมนที่ข้างหลังมันเป็น เป็นรูป เป็นรูปอันนี้ นี่ อย่างอันเนี้ยเห็นปะ สมมติแมนต้องการ background ตัวเนี้ยแมนต้องการเข้าไปอยู่ใน background เนี้ยก็แค่เราไปถ่ายคลิปโดยที่มีพื้นหลังเป็น green screen นะครับผมหรือเป็น blue screen จากนั้นเราก็ตัดฉากหลังออกแล้วเอาตัวของเรามาใส่ไว้ในนี้ พวกสตรีมเมอร์ก็จะใช้เป็นเทคนิคนี้เหมือนกันนะครับ เป็นการตัด chroma key พื้นหลังออก แล้วเขาก็จะเป็นตัวตัวเขาอะไปโผล่ในช่อง ไอ้หน้าจอเกมนะครับ ที่เราเห็นเขา stream สกิ ที่เราเห็นเขา stream stream กันก็ใช้วิธีนี้นะครับผม อ่า สำหรับใครที่อยากให้แนะนำเรื่องไหนนะ สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมถ้ารู้ก็จะมาบอกนะครับผมแต่ถ้าไม่รู้เดี๋ยวจะไปหาวิธีทำให้นะครับ อ่าก่อนจากกันไปขอฝากคนที่กำลังจะทำ YouTube หรือว่าอยากจะทำคลิป อยากจะตัดต่อนะครับผมขอฝากไว้เกี่ยวกับ เรื่องอะไรก่อนดีอ่ะเรื่องคนทำ YouTube ก่อนนะคนทำ YouTube อย่าไปกังวลว่าทำแล้วจะไม่มีคนดูทำแล้ววิวน้อยอะไร อย่าไปกังวลครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราหมดแต่กังวลแล้วเราไม่ทำเนี่ยไม่กล้าทำเนี่ย จากที่คนดูน้อยมันจะกลายเป็นไม่มีคนดูเลยนะเพราะว่าเราไม่ทำนะครับผมเพราะฉะนั้นอยากทำทำไปเลยนะไม่ต้องไปกลัว แล้วก็ เฮ้ยพี่ทำแล้ววิวน้อย แล้วอย่าไปใส่ใจตรงวิวน้อยมาก เพราะว่าแมนก็แรกๆแมนก็เป็นอย่างนั้นนะ เฮ้ยวิวน้อยว่ะ เออ แต่พอเราถ้าเราจับจุดได้จริงๆอ่ะ เราต้องเข้าใจว่าคนดูเยอะไม่ได้แปลว่าคนจะดูจบ เออ เพราะฉะนั้นเราไปใส่ใจคนที่เขาดูจบดีกว่า เพราะอย่างน้อยๆคือเขาได้รับเนื้อหาที่เราต้องการจะสื่อ คอนเทนต์ที่เราสร้างเขาดูจนจบ เขารับรู้ทุกอย่าง แต่คนที่มาดูเยอะๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ดูไม่ได้ดูคอนเทนต์เราจบก็ได้นะครับ อาจจะดูแค่ครึ่งนึง อีกครึ่งหลังอาจจะเป็นไฮไลท์ของเราเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ดูนะ ก็ไปใส่ใจตรงนั้นจะดีกว่า แล้วก็เอาเวลาที่ไปคิดเรื่องนั้นมาตั้งใจทำผลงาน แล้วก็พัฒนาต่อไปนะครับ แรกๆมันก็ fail นะแบบ ตัดต่อให้คนอื่นเนี่ยโอ้โหคลิปเขาแม่งวิวเยอะกว่าเราชิบหายเลยทั้งๆที่เราเป็นคนตัดต่อให้เงี้ยเออก็ fail แรกๆนะ แต่พอมานั่งคิดๆไปมันก็ ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะดูจนจบถูกป่ะเขาอาจจะดูคลิปเราจบก็ได้แต่วิวอาจจะน้อย คนดูน้อยกว่าจริง แต่คนดูของเราจบนะ เขาอาจจะดูของเขาไม่จบอะไรอย่างนี้ มันขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของแต่ละช่องด้วยนะครับผมตรงนี้ต้องค่อยคุยกันอีกทีคลิปหน้า
อ่าแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แมนด้วยนะครับผม แล้วก็สายที่ชอบเมาท์มอยแฟน หรือสายที่ชอบนั่งคุย อยากได้ความคิดเห็น อยากได้ความคิดแปลกๆนะครับ อย่าลืมเข้าไปดู Display เอ้ย Playlist ของแมนนะครับผมนะ Doggy Talk มีเรื่องที่คุยไว้ ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่น่าจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็สาย create หรือสายช่างภาพ สายตัดต่อนะครับผมสามารถมาติดตาม Doggy Photo ของแมนได้นะครับ จะมีทั้งการถ่ายรูปด้วยมือถือ การถ่ายรูปด้วยกล้อง แล้วก็จะมีการแนะนำการตัดวิดีโอด้วยมือถือเพิ่มขึ้นมานะครับ ใครที่สนใจก็ติดตามไว้ได้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ เวลาลงคลิปจะได้แจ้งเตือน คลิปนี้ไปละ